ใจอ้ายนี่สิมีแต่เจ้า ฮักเจ้า เสมอ ฝากเจ้าให้เขาดูแล อ้ายอยากฮักน้องเสมอ แม้ว่าเธอเป็นของคนอื่น ผู้สาวเอ้ย ผู้สาวเอ้ยดีทุกคนนะครับ บ่ต้องใช้ยา ชาแค่เจ้าบอกลาอ้ายก็ซาไปทั้งใจ หูไว้เด้อ
สากอนอย่าเฝ้าทิ้ง อายเป่าเบิ่ง หัวใจ บ่มีความหมายกับเจ้าบ่นา
ขอบคุณครับผม
เธอบ่มีใจ แต่ฉันเล่นคอยไปหลายวันแล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจังใด
ทุกคน ความหักควรสิมีสองคนศีลข้อสามเคยท่องอยู่บอกละอายใจบ่นะครับ คนมาก่อนนะแม่ เฮ็ดให้เขาแตกหัก
ขอให้ฉันได้ฮัก บ่แค่อยาก
จังสารบอกจังสันละกู แฟนคลับคุณเต้ยขอเสียงหน่อยครับผม
วันนี้ มีคนบ้าสองคนมาเต้นด้วยนะครับมันจะไปไม่ลา หน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทองแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายวัน ขอบคุณแดนเซอร์ครับ ขอบคุณมากครับแดนเซอร์ครับ
โอ้โห
เชิญไปหาผัวตัวเองได้
โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์ชุดนี้แล้วครับพี่หม่ำจ๊กมก ลองไม่ห้ามดิว่าเขาจะกลับมาไหม
มาครับ มาครับ
มานะ
แม่โอ้แฟนคลับครูเต้ยแฟนคลับโตโน่เยอะเลยแต่ต้องขออภัยด้วยว่าแฟนคลับผมคงมาไม่ได้
ทำไมฮะ
ผู้คุมเรือนจำไม่ให้ออกมาครับผม
ครับผม
เขาไม่ให้ออกมา
แหมสนุกสนานมากเลย
ไม่เคยแต่งตัวหล่อขนาดนี้เลยเนี่ย
คุณ ทำไมไม่เขาตีมสีส้มทำไมคุณใส่สีเขียว
ผมก็เขาให้สีแบบนี้มาครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมไม่เหมือนใคร
ไม่ชอบเหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
แต่วันนี้เมื่อกี้มีเพลงเพลงหนึ่งอะไรนะความฮักควรสิมีสองคนเท่านั้นหมายถึง
หมายถึงว่าต้องมี
ที่ต้องมีสองคนเท่านั้น
ทำไมไม่เก็บฟันไม่กินข้าววะคุณหน่อยครับ
ผมมีเยอะแล้วฮะ
ครับผม
คุณไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่เกี่ยวครับเกี่ยวกับหนังครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นขอเชิญนะฮะคุณโตโน่ภาคินคุณอุ้มอิษยาและคุณเต้ยอภิวัฒน์ฮะ แต่คุณเหมือนยิปมันไง
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องเล่นใช่ไหม
ไม่ว่าเอาเข้าเรื่องดีกว่า
ผมเข้าเรื่องก็ได้ฮะจริงๆมีอีก7โรงต่างจังหวัดให้นักแสดงทักทายหน่อยฮะอีก7จังหวัดครับ
ก็สวัสดีนะคะชาวอุดรธานีอุบลธานีนะคะ
อุบลราชธานี
อุดรธานีตรงไหน
อุบลราชธานีแล้วก็เมืองทองธานีด้วยครับ
มีใครจะทักทายไหมฮะ7 จังหวัดเลย
แล้วก็สวัสดีชาวยโสสุรินทร์ด้วยครับผม
ครับผมแล้วก็มีบุรีรัมย์
ครับ
ครับแล้วอะไรนะ
บุรีรัมย์แล้วก็ร้อยเอ็ด
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง โคราช
ถูกต้องครับ
ถามกูสักนั้น
ถ้าไม่มีอันนี้ได้ไหมวะเอาอันนี้เก็บเลย
อะไรนะ
เอาลองมาไว้กับผมดู
เอามาเก็บเอามาเก็บเลย พูดตามจากที่จะพูดอ่ะ
ไม่ได้
กูเบื่อมากพิธีกรมีสคริปต์เนี่ย
อ่ะโอเค
ไม่ต้องพูดเลยอยากถามอะไรถามเลย
ยังไม่ถามสิเกริ่นก่อน
เกริ่นก่อน
บอกข่าวดีก่อนนะครับใครที่ดูไลฟ์สดทางโรงภาพยนตร์ต่างจังหวัดอีก7จังหวัดนะครับ
ครับ
เราจะมีแจก lucky draw ฮะ
อะไรนะ
lucky draw รู้จักไหมฮะ lucky draw
แหมผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นมันคืออะไรลูกมันคืออะไร
มันคืออะไรฮะ
มันคืออะไรนะพี่
เอาไหนเนี่ยเอาโง่สองแล้วโง่สองแล้ว
คืออะไร
ฝึกภาษาอังกฤษมาครับ
เชิญฮะ
lucky นี่แปลว่าโชคดีแหละ
ครับ door
door นี่ประตู
โชคดีประตู คุณโตโน่
ประตูแห่งโชค
ประตูแห่งโชคใช่ฮะ
มันคืออะไรครับ
มันคือของรางวัลพิเศษของแต่ละโรงที่ดูไลฟ์สดนะฮะแต่ละโรงจะมีการจับนะครับเป็นเสื้อยืดนะครับ ส้มปลาน้อยฮะ ดูหน่อยฮะเป็นลายเซ็นนะฮะ
โอ้
นี่ ลายเซ็นนี่จะได้อย่างนี้นะฮะ
ต้องเก็บไว้ให้ดีเลยนะครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพี่หม่ำจะอยู่เราอีกกี่ปีลายเซ็นเนี่ยมีค่าแน่นอน
เฮ้ยพี่หม่ำ
ยังอยู่อีกนานครับ
ยังอยู่อีกนาน
อีกนานอยู่นาน
ครับผม
ใส่ครั้งเดียวนะครับสมมติใส่ได้ครั้งเดียวครับ
ทำไมฮะ
อย่าซักครับ
ทำไม
มันจะเหลือครึ่งหนึ่งครับ
เสื้อหด ครับและที่สำคัญนะฮะคนร่วมงานที่นี่ไม่ว่าจะเป็นพี่สื่อมวลชนหรือว่าพวกเราเองดารานี่ก็ผ่านมาตรการของการตรวจ ATK มาแล้ว
ครับผม
ทุกคนนะครับ
ผมก็ที่ออฟฟิศเราก็แย่กันทุก3 วันอยู่แล้ว
ครับผมนี่แย่จน
ครับ เอาเข้าเรื่องดีกว่าหอย พักหลังนี้เราไร้กาจเรื่องคำพูดนั้นพักหลังนี้
ไร้กาจนะอ่ะเข้ามาเรื่องส้มปลาน้อยเลยดีกว่า
ครับ
ส้มปลาน้อยอ่ะถ้าคนอีสานจะรู้ว่าเป็นอาหารแบบว่าอาหารอร่อย
ครับ
เกี่ยวอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็เกี่ยวสิครับเพราะว่ามันไอ้ส้มไอ้ปลาไอ้น้อยอยู่ด้วยกันครับ
มันคือชื่อของตัวละคร
ครับ
ตัวละคร3ตัวหลักในเรื่องนี้ครับ
ชื่อของ
แค่นั้นน่ะ
อย่าไปถามเขาอย่าไปถามเขาบางทีเขาก็เบลอร์ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ครับเวลากำกับผมบางทีก็ต้องไปแอบคุยโทรศัพท์ไม่รู้ใครโทรมา
อ๋อเป็นสายจากเชียงรายอะไรบ้าง
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผมถามพวกผมดีกว่าครับ
นะก็แค่รู้แค่นี้มีตัวละครชื่อนี้
ครับ
3 คน
ครับ
ส้มปลาน้อย
ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วเกี่ยวอะไรเคลียร์เมื่อกี้ก่อนไอ้ที่เพลงอะไรเมื่อกี้เนี่ยอะไรความรักควรสิมี
สองคน
สองคนเท่านั้น
เท่านั้น
มันคืออะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยู่ยโสธรครับผมชื่อน้อย
ครับ น้อย
ครับ
รับบทน้อยได้พูดทั้งเรื่องพูดกี่ประโยค
ถูกต้อง
ไม่ใช่ครับเขาชื่อน้อยครับชื่อน้อยครับ
อ๋อเห็นบอกรับบทเป็นน้อยน้อย
<coughs> ไป เล่นรายการมึงไป
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อน้อย
เรากลับมาที่ส้มปลาน้อยแล้ว
แล้ว ครับผม
ครับผมเล่นเป็นน้อยอยู่ยโสธรครับส้มปลาน้อยเนี่ยเป็นภาค2 ภาคแรกในช่วงส้มผักเสี้ยน
ครับ ครับ ไอ้ที่100 ล้านนะ
200 กว่าล้านทำกันบ้านหน่อยสิ200 กว่าล้าน
200 กว่าล้าน
ครับผมครับ
รีบถามครับเดี๋ยวครูเต้ยตายก่อนครับ
ผมเล่นเป็นน้อยถามสองคนเขาเล่นเป็นใคร
ปกติ ก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว
อ่ะ
ถามเขาด้วยครับเดี๋ยว
อันนี้เป็นน้อย
น้อย เดินไปเลยครับเดินไปถามฝั่งนู้นเลยครับ
อันนี้เล่นไปเล่นไปไร
หนูเล่นเป็นส้มค่ะ
เล่นเป็นส้มเป็นยังไงอ่ะทำไมเขาต้องสองคนต้องมาแย่งเราหรือไง
เพราะว่าหนูสวย ไม่ใช่คือเหมือนกับว่าในเรื่องอ่ะคือเหมือน เราเป็นผู้หญิงที่ชื่อส้มแล้วมันเป็นภาคสองเนอะก็วนเวียนกับผู้หญิงชื่อส้ม
ครับ
ภาคแรกไข่มุกไง
ใช่ครับมีมาด้วยครับ
ภาคแรกนี่ไข่มุกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ก็แม่นางเอกก็มาคุณฝน
โอ้ยคุณฝนฝนธนสุนทรก็มา
ครับคุณฝนนี่ไงนั่งอยู่นี่ไง
ผล
อ๋อคุณฝนมา
ฝนมา
ครับ
เปียกครับ
ไปเล่นรายการเราไป
ไป ครับอะไรมานี่เลย
ครับ
ต่อเลยครับ
คือสวยก็เลยมีผู้ชายหล่อๆถึงสองคนมาแย่ง
ครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ มันเป็นเรื่องในจังหวัดยโสเนาะภาคนี้
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็คือตัวส้มกับน้อยเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่คือความสัมพันธ์เขาไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะจะเพื่อนหรือคนรักหรืออะไรจน
จะรักหรือไม่รักประมาณนี้
ใช่จะรักหรือไม่รักจนมี
พ่อแม่ก็ลุ้น
ใช่
แม่ก็ลุ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณฝนคุณพ่อก็ลุ้นด้วย
คุณรู้ได้ไง
บทภาพยนตร์ของกูครับ
ขอโทษนะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับผมก็เลยมีคนแย่ง
ใช่ก็เลยเนี่ยจนมีปลาเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันแบบวุ่นวายกว่าเดิมค่ะ
โอ้ยมาถึงขั้นนี้แล้ว ต้องมาแล้ว อันนั้นส้ม
ครับไม่ใช่ครับผมน้อยครับ
น้อยครับ
อันนี้ส้ม
มึงเมากาวหรือเปล่าเฮ้ย
อันนั้นน้อยทำไมไม่นั่งเรียงวะเพราะมันเรื่องส้มปลาน้อยอ่ะ นี่น้อย
ครับ
ส้ม
ส้มปลาแล้วเราอ่ะ
ส้ม อมหาชัย
ครับเป็นพระ
ใช่
เป็นพระมหาชัย
มหาชัย ครับผม
จะสึกแล้วเนี่ยโมโห
อย่าเพิ่งเลย
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
อยู่บ้างอยู่บ้าง มาที่คนนี้รับบทเป็น
เป็นปลาครับ
ถามเยอะๆนะครับคุณถามคำก็ตอบคำนะครับถามเยอะๆครับ
เล่นเป็นปลา
ครับ
ปลาอะไรฮะ
นั่นไงกูบอกแล้วไง
คุณปลาเนี่ยครับคุณปลา
ตั้งแต่ซีนแรกแล้วซีนแรกกูถอดใจแล้ว
ทำไมภาษีแรกเป็นไง
ซีนแรกกูถอดใจแล้ว
ทำไมฮะ
Action เต้ยเดิน action เฮ้ยเดิน เฮ้ยมึงไปถามพระเอกที่ว่ามันมากายภาพบำบัดหรือเปล่าวะ
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตของผมตั้งแต่แสดงมา
ทำไมครับ ทำไมฮะ
ปกติเวลาที่มันมีคนมือที่สามเข้ามาเนี่ย เขาต้องหน้าหมั่นไส้ใช่ไหมครับคือเขาต้องมาแบบ มาทำร้ายจิตใจเรา
ครับ
เราต้องโดนเขากดขี่ทำให้เราเสียใจแต่พี่ลองคิดดูว่าเขาซีนแรกเขาเดินเข้ามาหาผมแบบนั้นนะ เดินแบบที่พี่หม่ำเดินแบบเนี้ย
ยืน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 
เฮ้ยเดี๋ยวให้เดินจริงให้เดินจริงได้ไหม
เขาดีขึ้นแล้ว
ได้
action เต้ยเดิน
ครับ คือ ความเป็นนักแสดงเราคิดอยู่สองอย่างครับ เราจะหมั่นไส้เขาหรือเราจะเวทนาเขาดี
ทำไม
ตื่น
คือเล่นเป็นเรื่องแรกไหมเล่นเป็นเรื่องแรกไหม
เรื่องที่สองครับ
เรื่องที่สองทำไมถึงวันนั้นถึงเดินแบบนั้น
บทเรื่องแรกน้องผักบุ้งใช่ไหม
ครับ
เราไม่ค่อยได้พูดใช่ไหม
ครับไม่ค่อยได้พูด
เล่นทำไมวะ
แล้วเรื่องนี้ได้พูดไหมเต้ย
พูดเยอะขึ้นครับ
ครับ
นี่พูดเยอะขึ้นแล้ว
ครับ
แต่เขาดูนิ่งๆแต่ว่าดูแบบว่าคมคาย ในเรื่องนี้ต้องมาทำให้เขาหมั่นไส้ไหม
ก็ประมาณนั้นครับคือเราแบบ มาตามตื้อตามจีบอย่างนี้ครับก็ทำให้เขาแบบไม่ชอบเราอย่างนี้ครับ
ครับ
พี่โตโน่ไม่ชอบผมครับ
พี่โตโน่ไม่ชอบ
ครับ
แล้ว ชอบไหม
ต้องไปรอดูดีกว่าครับ
อะไรนะ
รอดูดีกว่าครับ
พูดอะไรของมันวะ
เขาบอกให้รอดูในหนัง
เหรอ
เขาถนัดร้องเพลงแต่ว่าอันนี้คือเขาเต็มที่เขาตั้งใจเพื่อมาเล่นหนังของเรา
Action
ยังไง
Cut ตาล็อกแรก
ครับ
Cut
แล้วไง
เต้ยมองอะไรผมเห็นคนนั้นเดินมาครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โหแล้วแต่ละเพลงก็เพราะน่าดูเลยนะฮะจริงๆแล้วพี่ไม่ได้กำกับคนเดียวใช่ไหม
มีคนหนึ่งคุณจืดด้วยครับคุณจืดโลหะชาละครับ
ชื่ออะไรนะ
จืดโลหะชาละ
ใช่เหรอ
ใช่ ชื่อเล่นเขา เล่นเขา
ใช่ใช่ไหม
หน้ามึงเหมือนกังวลเลย
ไม่ได้กังวลพี่บทพี่อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีขออย่างนั้นขอเชิญคุณ
เรียกชื่อจริงก็ได้อ่ะ จืดได้จืดก็ได้
จืดได้ไหม
จืด
นามสกุลโลหะชาละอ่ะขอเชิญพี่จืดครับ นี่คนกำกับอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ครับอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ มาแล้ว
พี่จืดนะ
ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะทำคำตอบคำเหมือนกันนะตัวนี้
อ่ะจริงป่ะ
ใช่
โอ้ เชิญนะ คนนี้ผู้ช่วย
ครับผู้กำกับเหมือนกันครับ
ผู้ช่วย
เขาวิ่งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับวิ่งมาเหนื่อย
ไปวิ่งมาจากไหน อะไรนะ รู้จักไหมไหม
ชั้นล่างชั้นล่าง
ชั้นล่าง วิ่งมาจากชั้นล่างรู้ไหมว่าคิวเราต้องขึ้นมา
ครับ
ไม่รู้
ในสคริปต์เขามีนะในสคริปต์เขาบอกว่า
ผมไม่ได้สคริปต์นะพี่
ผมไม่ได้สคริปต์คุณไปไหนมาเนี่ย
รอลูกอยู่ลูกยังไม่มาเลย
ลูกยังไม่มา
เดี๋ยวลูกมาดูด้วย
อ่ะถ้างั้นเรารอลูกเขา
เฮ้ย
รอได้ไหมล่ะ
ไม่
เฮ้ยเรามีมารยาทหน่อยดิลูกเขายังไม่มา
ไม่ต้องรอเดี๋ยวเขาจะรอดูหนังอีกที
ไลฟ์สดอยู่เขาไลฟ์สด
ไลฟ์สดนะ
ครับผม
หอย
เป็นยังไงฮะร่วมงานกับคุณ รู้
มา10 ปีแล้วพี่แล้วก็แบบ
ครับ
ก็รู้ใจกันอะไรเงี้ยแล้วก็พี่หม่ำเขามีโปรเจกต์ก็ เราก็โอเคเลยแล้วก็เขาช่วยเยอะ
ครับ
แล้วผมก็ตามเขาหลายเรื่อง ครับ
รอลูกเขาแล้วกัน <laughs> แล้วเป็นไงบ้างร่วมงานเขา ลำบากใจไหมหรืออยากจะกลับมาร่วมงานกับเขาอีกไหม
ไอ้ ร่วมงานตลอดครับพี่
ครับ
รักกัน
นี่พูดเหมือนคุณเต้ยสองคนเนี้ย
แล้วนั่งไปนั่งอยู่ข้างกันด้วย
ด้วยคุณต้องไป
แล้วเขาก็จับเรามานั่งอยู่ตรงนี้
ครับผม ถอดแมสนะเฮ้ย หล่อว่ะพี่
หล่อสิก็พ่อก็เป็นผู้ว่ากรุงเทพเก่า
อุ้ยสวัสดีครับ อ๋อนามสกุล
ปลัด
ประหลัดอะไร
ปลัดกรุงเทพเก่าพ่อเขา
ครับ
มีอะไรอยากรู้อีกไหมครับ ถามทางนี้ก็ได้นะครับทางนี้พร้อมตอบมากเลย
ไอ้พี่พรศักดิ์ทำไมไม่มาวะ
แกตายแล้วครับ
โอ้ย เขาร่วมแสดงในหนังด้วย
โอ้ยเรื่องดีมากเรื่องนี้
จริงๆแล้วยังมีอีกหลายคนที่เป็นร่วมแสดงกัน
ใช่ครับ
มีใครบ้าง
มีเยอะครับ
อย่างเช่น
คุณดุยดุยคุณศิลป์คุณแชมป์คุณโอ้หลายคนครับ
คุณฝนธนสุนทร
คุณฝนธนสุนทร
คุณใครอีก
เยอะครับ เยอะผมบอกว่าเยอะ
พี่ฝนพ่อพรศักดิ์สองแสน
ครับ
ครับพี่หม่ำรู้จักไหมพี่
พี่หม่ำ
พี่หม่ำแกก็มาเล่นครับ
ครับ เอาสคริปต์กูคืนไป เนี่ยกูไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ถูกแล้วนี่แบบนี้ถูกแล้ว
เฮ้ยแบบนี้ถูกแล้วนะ
เห็นไหมเป็นธรรมชาติมันดีกว่ามันนั่งมองแล้วถามทีละคำ
ต้องการแบบนั้น
แบบนี้
โอเค
สบายใจ
ถ้าอย่างนั้น
ครับก็ต่อเลย
คุณเต้ยครับหนักใจไหมครับกับการที่มีผู้กำกับแบบนี้
ดี
ถามถูกป่าวะ
ถูก
มีความผู้กำกับ นี้
ดีนะครับพี่หม่ำน่ารักดีครับแล้วก็ ไม่ดุเลยครับก็แบบทำงานราบรื่นดีครับแต่ว่าฉากผมจะหลายเทคหน่อยครับ
ครับ
ครับเพราะว่าผม
ก็หลายเทคมือเดินอย่างนั้นนะ
ครับ
หลายเทคหน่อยแต่ก็ทนได้
ครับแต่ก็ทนได้ครับ
ครับผมเป็นไงร่วมงานกับพี่หม่ำเป็นไงครับน้อง
ก็เหมือนได้ฝึกความอดทนด้วยเพราะว่าเราต้องกั้นขำให้เก่ง
ทำไมเขาตลกเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณฮะ
นี่เส้นตื้น
เส้นตื้นทำไม
นี่ก็เส้นตื้นเหมือนกันจะเทคบ่อยหน่อย
ครับ
บอกอะไรปั๊บก็พูดไปขำยังไม่ทันถ่ายเลยขำก่อนแล้ว action ปั๊บขำเลยไม่ได้พูด
อ๋อครับคุณโตโน่ครับ
ครับ
หนักใจไหมกับการที่ได้ร่วมงาน
หนังผมมันหาทุกเรื่องไม่เป็นสาระแหน่
ครับก็
อยู่ไหนฮะ
จริงๆไม่หนักใจนะครับ เพราะว่าเราก็เคยร่วมงานกับพี่หม่ำมาแล้ว แล้วก็พี่หม่ำก็ เป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจของเราด้วยครับเราก็รักแกอยู่แล้วด้วย ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับแก แต่ว่าผมเข้าใจความรู้สึกพี่
ทำไม
เอ้าพี่หนักใจไหมล่ะดูสิเป็น
ไม่หนักใจไม่หนักใจ แล้วคุณหม่ำล่ะฮะ
ครับ
หนักใจไหมครับกับการที่ได้ร่วมงานกับคุณหม่ำครับ
ไม่ได้หนักใจอะไรพูดเรื่องอะไรพูดอะไรวะเนี่ย
ก็เขาถามแล้วหนักใจพี่หนักใจตัวเองไหมกับการที่ได้กำกับเรื่องนี้
ไม่ได้หนักใจนะครับหนังผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยน story เปลี่ยนหนังเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นทำหนังแล้วก็ไป เอาคนนั้นคนนี้มาแกล้งเนี่ยผมไม่ถนัดครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเราดูครับ
ก็สนุกดีครับภาคต่อกันไปต่อไปต่อจากนี้ปั๊บก็จะมีเขาอีกนะตอนนี้เพราะหนังเรื่องนี้จะทิ้งนางเอกอีกคนหนึ่งไว้ได้ไหม มีอีกนะมีต่อนะ
มีเหรอ
มีครับจักรวาลครับ
จักรวาล
เป็นส้มปลาน้อยพวกส้มอะไรพวกนี้เป็นหนังต่อๆไปเรื่อยครับ
อ๋อเป็นแบบเอเวนเจอร์
กูไม่เข้าใจ
อเวนเจอร์
เอเวนเจอร์เข้าใจไหม
ใช่ใช่ครับ
กูเต้ยเข้าใจเอเวนเจอร์
ครับเข้าใจ
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรพี่
เหมือนหนังฝรั่งไงหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ซูเปอร์ฮีโร่
หลายๆเรื่องในนั้น
อ๋อมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เลย
ประมาณนี้
ครับผม
ต่อกันได้หลายภาค
ยังไงก็มีภาคต่อแน่นอน
มีชัวร์แล้ว
แต่ใน
ล็อกคิวล็อกคิว
ล็อกคิวนะแต่ในหนังเรื่องนี้ยังมีโอ้โหคนร่วมแสดงผมบอกได้เลยว่าเยอะมากเมื่อกี้ที่เกิดไป
ครับ
มีใครบ้างพี่รู้ไหม
ที่จำได้อยู่ตลอดก็คือไอ้สิงห์กับไอ้ดุย
ทำไมต้องเป็นสองคนนี้
เพราะสองคนคุณก็รู้เรื่องครับ
ครับผมมันยังมีคุณฝนธนสุนทร
ครับ
พรศักดิ์ส่องแสงด้วย คุณสายศิลป์คุณสุนารีคุณไข่มุกอีทพงลาง
มีเยอะเลยเนี่ยเอาขึ้นมาไหมล่ะ
อะไรนะ
ให้ขึ้นมา
สักเพลงไหมล่ะ
โอ๊ยพอแล้วเสียเวลานะ
โอเค เดี๋ยวได้ขึ้นแน่นอนเดี๋ยวได้ขึ้นแน่นอนแต่ผมมี trailer อีกหนึ่งเวอร์ชันนะ
โอ้ยมันเยอะจังวะผมจะรู้เรื่อง
ไม่รู้เขาบอกให้มีสองอันถ้างั้นไปชมกันเลยครับ
ดูสองเรื่องเลยดูสองเรื่องก็ไปดูแล้วดูแล้ว
โอ้ย บ่นทำไมวะ วันนี้แน่นอน
หมดแล้วมีเท่านี้แหละครับ หมดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่มีเท่านี้แหละ
อีกสิอย่ามาอั้นอย่ามาอั้น
จริงๆมันเอาแต่ฮามาหมดแล้วเนี่ย
จริงไหม
ให้คนอยากไปดูไงพอเขาไปดูก็ดวนเก่านี่แหละ
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อจริงเหรอโตโน่
ผมเหนื่อยใจจริงๆครับกับการสัมภาษณ์วันนี้
ผมบอกเลยไร้รูปแบบอยู่แล้ว
ตัวผมก็อยากดูมากๆครับ
จริงๆ
รอดูพร้อมทุกคนนี่แหละครับ
เป็นไงความรู้สึกในความตื่นเต้นเดี๋ยวจะได้ฉายแล้วล่ะ
โอ้ทั้งสนุกแล้วก็ทั้งภูมิใจครับ
ครับ
หนึ่งด้วยแหละเราได้มาร่วมงานกับแต่ละคนเป็นคนที่เรารักทั้งนั้นเลยครับทั้งพี่หม่ำครูเต้ย
ครับ
พ่อพรศักดิ์พี่ฝนอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าในเรื่องพี่ฝนจะไม่ชอบผม
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ ใช่เพราะว่า
ต้องมีเรื่องกัน
ใช่เขาชอบคนที่แบบรวยไง
ครับ
พยายามหาคนที่ดีที่สุดเพื่อลูกเขาแต่เขาไม่รู้หรอกว่าความจริงใจมันก็สำคัญไง
แต่พ่อพรศักดิ์เขาชอบนะ
ใช่ใช่ครับพ่อพรศักดิ์ชอบเพราะว่าผมกินเหล้าขาวเก่งเหมือนพ่อ
ใช่
ครับผมในเรื่อง
ในเรื่อง
อ๋อนึกว่าคุยเรื่องส่วนตัวกัน
เดี๋ยว
ใช่ครับ
ซีนสุดท้ายนี่เดี๋ยวแฟนคลับคุณเต้ยมีน้ำตาซึมนะจะบอกเอาไว้
จริงเหรอฮะ
ใช่
เฮ้ยถามก่อนเลย ถึงขนาดนั้นเลยนะ
ครับจริงครับ
ครับไม่น่ามาดูเลย
เสียดายเงินน้ำตาซึมเสียดายเงิน
คนบ้า
ใช่ไม่ใช่ ซึ้งครับน้ำตาซึม
ซึ้งดิ
ดูสไปเดอร์แมนซับสองดีกว่า
เฮ้ยไม่นะต้องมีน้ำตาซึมนะ
มีครับมีครับ
ตลกแน่นอนผมเห็น teaser แล้ว
แล้วก็มีฉากที่มันต้องซึ้งด้วยครับ ครับมีแน่นอนครับได้ร้องไห้แน่นอนครับ
ครับผม อย่างอุ้มนะฮะ สนุกกว่านี้ไหมในหนังยังสนุกมีเยอะกว่านี้ไหม
ยังไงนะคะ
ตลกกว่านี้ไหมแบบมีตลกไปแล้วไง
แล้วมั้งนางเอกกูแล้ว
ไอ้คำถามผมยากเหรอพี่หม่ำ
ผมว่าคำถามไม่ยากแต่ว่า
ในหนัง มีเยอะกว่านี้ไหม
เหมือนนั่งคิดเรื่องนึงได้เข้าใจเขาจะครบหรือยังวะ
มีอีกไหม
มีอีกค่ะมีอีกคือในหนังนี้มีแค่นี้แต่โอ้โหเอ้ยไม่ใช่ในตัวอย่างมีแค่
ในหนังก็มีแค่นี้
เยอะกว่านี้
ไอ้สิมาเบิ่งหนังไอ้สิมาเบิ่งหนังกูเนาะ หาผัวมึงเอ้ย
ก็นางเอกก็แล้วทีนี้คุยกันมั่วไงเขาก็งง
นางเอกก็พระเอกก็
มีอีกนะ
มีอีกค่ะ
ครับผม
เราเล่นเป็นอะไรเนี่ย
เล่นเป็นส้มค่ะ
ส้มนะเป็นลูกใคร ไปแล้ว
ไปแล้ว
ลูกใครเป็นลูกใคร
เป็นลูกพ่อภาษากับพี่ฝน
แล้วเรา
พ่อชอบใครพ่อเรา
พ่อชอบน้อย
แล้วแม่ชอบใคร
แม่ชอบปลา
นี่จะชัดให้ใครวะเนี่ย
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ก็เดินธรรมดาก็ได้เขาไม่มีใครมองหรอกทีนี้มาก้มกูก็เลยมองกันนี่
โอ้บรรยากาศแบบนี้สนุกสนานจริงๆนะฮะในกองมีอะไรสนุกสนุกไหม มีสนุกแบบพี่หม่ำเขามีพาผู้หญิงมาในกองไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ผมเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
แล้วคุณเลิกหรือยัง คนสุดท้ายนะคนนี้ที่ออกรายการ
ครับ
สุดท้ายแล้วดีแล้ว
ครับ
หน้าตามึงเป็นอย่างนี้มึงจะเลือกเลย
แหมพ่อแม่พีท มีไหมพี่หม่ำเขาทำอะไรแบบ ผมถามเต้ยดีกว่าผมถามเต้ยแล้วกัน
ครับ
พี่หม่ำไปกำกับมีอะไรหลุดๆไหม ผมถามโตโน่แล้วกัน
ครับ
โตโน่
เดี๋ยว
อะไรฮะ
กูว่าไม่มีใครมาดูหนังกูแล้ว นางเอกก็แบบนี้พระเอกก็แบบนี้แล้วเนี่ยถามโตโน่ดีกว่าเผื่อจะได้เลือกบ้าง
ในฐานะพระรองของผมอย่างผมเนี่ยสามารถตอบได้
โอ้คุณเป็นพระรอง
ใช่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่รับบทเป็นพระรอง
ครับผม
ครับผมก็คือเรื่องนี้ข้อดีของเรื่องนี้นะครับที่สุดเลย คืออาหารในกอง
เฮ้ย
ครับ
มีอะไรบ้าง
รสชาติดีครับเป็นส้มตำเป็นพวกลาบพวกอะไรอย่างเงี้ยไข่เจียวหมูสับ
ตำถั่วตำแตงมีหมด
ใช่ครับ
นี่แหละ
เรื่องนี้ผมขอสัก500พอ
อะไรนะ500 ล้าน
500 บาท ไม่เล่น500 ล้านหวังจริง
เดี๋ยววันแรกฉายทั่วประเทศนะ
เป็นไงวันแรกอ่านได้เท่าไหร่
ได้ถ้าได้วันแรก30 ล้านนะจะฉาย10 วันเอาออกเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
กูพอกูเอาเท่านี้
แล้วโลงเขาอ่ะโลงเขาอ่ะ
มึงก็ไปดูในยูทูบสิไปดู
M39 ก็ทำไงอ่ะ
ก็กูเอาวันละ30 ล้านพอทั่วประเทศแล้วขายฉาย10 วันพอแล้วเอาออกเลยพออยากได้เท่านี้พอ
วิ่งกันมามักน้อย
จริงๆถ้าเราจะสัมภาษณ์กันอย่างเงี้ยสัมภาษณ์กันที่บ้านพี่ก็ได้นะ
เหมือนเพลินไม่เกี่ยวไม่น่าดึงเลยเฮ้ยแต่ก็ไปได้เอาละความสนุกสนานผมเชื่อว่าโอ้โหทุกคนรอคอยวันนี้เมื่อกี้เนี่ยฮะก็มีโชว์เปิดไปแล้วเป็น opening เรามีโชว์ปิดด้วย <laughs> โชว์เปิดแล้วก็โชว์ปิดเดี๋ยวจากนักแสดงไปเตรียมตัวได้เลยไปเตรียมตัวได้เลยฮะคุณ
อันนี้ไม่มีผมนะ
ไม่อะไรนะ
ไม่มีผมนะ
ใช่ฮะไม่มีผมสักเส้นเลยฮะ
ครับผม
ครับผมอ่ะเชิญครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมีการแสดงนะฮะซึ่งเป็นโชว์ปิดท้ายของเรามีพี่หม่ำไหม
จะได้ตังค์หรือเปล่าวะ
ขี้บ่นนะดูเลยนะครับเอาละครับอย่าลืมนะฮะคนที่ดูไลฟ์
บอกเขาใส่ข้างนางเลยบอกในใจ หาก ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผม วันนี้ความสนุกไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมเตรียมเพลงพิเศษมาด้วยแล้วกันครับผมเดี๋ยวเพลงนี้ ผมจะขออนุญาต ร้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งคนที่ผมรักมากแล้วกันนะครับผม อยู่ได้บอก ได้บอก ไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพ หัวใจอายมันเรียกร้อง และพี่น้องที่น้องและมันเต็มมาต้องรู้บ้างเราฉันเป็นพอได้บ่นอนอ อยู่ ได้บ่
สุดท้ายที่เฮาสิเจอกันบ่จำเป็น
หัวไป ไปใส่กันใส่หัวไป
ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยเลยครับผม ครับ ทำไมถึงเลือกเต้ย เขารวยกว่าสิ่งให้อ้ายอยู่ในฐานะยัง เอ่ยปากทางโลกเจ้าบอกว่า คือสิ่ง เขาเป็นได้ มันก็เป็นจังซี่แหละครับ ขอเสียงคนที่อกหักในช่วงโควิดหน่อยครับผม เป็นธรรมดาครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เกิดมามั่งมี ลืมดีกว่าครับ ก็บอกโทษคนมีโวทำไมมาหลอกกัน เก็บรักไว้ไม่ได้กี่วัน อุราบอกสักนิดจะไม่คิดตั้งตา ทุกคนครับ แล้วก็อีก7 จังหวัดด้วย ขอเสียงให้กับนักแสดงทุกท่านหน่อยครับผม
ไม่รักก็บอกน้ำตาไหลออกให้ช้ำบ่อยๆแล้วก็คอย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงส้มปลาน้อยนะครับ และนี่นะครับคือ